สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo S1 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ vivo S1 ตัวเนี้ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้าออกมาเลย ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเรียบนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ อันนี้นะคะเซลล์มันเสื่อมสภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะ มีรอยขรุขระนะคะ บวมๆแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่มันจะไม่เรียบนะคะ นี่มันจะบวมๆ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ แต่เวลาชาร์จเนี่ยก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวเครื่องค่ะแล้วก็เป็นเครื่องนี้จะเป็นเครื่องของเรานะคะ
ชุบ นี่นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือขึ้นชาร์จด่วนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ